คุณผู้ชมรู้จัก Jack Ma ไหมคะ เจ้าพ่ออาณาจักรอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อาลีบาบา เขาเองนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในช่วง 5-10 ปีให้หลังนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการทีเดียว วันนี้เราก็เลยเอาคำแนะนำนะคะในการใช้ชีวิตแต่ละช่วงวัยของ Jack Ma มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ช่วงวัยแรกก็คืออายุก่อน 20 ปีค่ะ เขาบอกว่าจงเป็นนักเรียนที่ดี ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเรียนรู้ให้มาก แล้วก็ผิดพลาดให้บ่อยๆ เพราะว่าความผิดพลาดเหล่านั้นจะกลายเป็นของขวัญและก็เป็นบทเรียนที่แสนคุ้มค่าค่ะ ส่วนใครอายุมากหน่อยนะคะ ก่อน 30 ปี สิ่งสำคัญก็คือจงหาคนที่อยากจะเดินตามนะคะ ที่สำคัญอย่าทำงานในบริษัทใหญ่ๆค่ะ ถ้าเราเลือกทำงานในบริษัทเล็กๆนะคะ เราจะได้ทำงานหลายอย่างทีเดียวในช่วงเวลาเดียวกัน และนั่นก็คือการเรียนรู้ที่ดีมากทำให้เรามีโอกาสที่จะได้รู้รอบก่อนที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตค่ะก่อนอายุ 40 ปีนะคะ เราควรจะทำงานในสิ่งที่เราต้องการเพื่อตัวเองนะคะ หลายคนมีความคาดหวังอันสูงทีเดียวนะคะ จากที่บ้าน จากครอบครัวนะคะ หรือไม่ก็จากคนรู้จักนะคะ และเราก็เดินตามฝันของคนเหล่านั้นลืมมองตัวเองค่ะ Jack Ma บอกว่าพอได้แล้วนะคะ แล้วก็เลือกเดินตามความต้องการของตัวเองซะก่อนอายุ 40 ปีค่ะหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ อายุก่อน 50 ปี ไม่ควรเปลี่ยนงานแล้วนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะเปลี่ยนงานและประสบความสำเร็จมีน้อยมากค่ะ แต่สิ่งที่ควรทำคือโฟกัสกับสิ่งที่เราถนัดและมีความเชี่ยวชาญให้มากนะคะ ยิ่งเรามีความเชี่ยวชาญในด้านไหนมากเท่าไหร่ เราก็จะสามารถทำงานด้านนั้นได้ดีเพิ่มขึ้นเท่านั้น และถ้าเรามีความมั่นใจนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาชีพ หรือแม้แต่เรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นไปได้อีกด้วย ดังนั้นต้องโฟกัส แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความถนัดและเชี่ยวชาญค่ะก่อนอายุ 60 ปีนะคะ สิ่งที่เราต้องให้น้ำหนักก็คือต้องโอนถ่ายความรู้ แล้วก็จงสอนคนที่เป็นคนหนุ่มสาวนะคะ Jack Ma เชื่อว่าจริงๆ แล้วคนรุ่นใหม่มีศักยภาพแล้วก็มีความสามารถกว่าคนรุ่นเก่าเสมอนะคะ ยิ่งเราสามารถถ่ายทอด แบ่งปันมุมมองนะคะ แล้วก็พัฒนาคนรุ่นใหม่ได้เท่าไหร่ ก็ยิ่งดีกับธุรกิจรวมถึงประเทศมากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายนะคะ ถ้าเราอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้ว Jack Ma บอกว่าเลิกทำงานได้แล้วค่ะ แต่ว่าจงใช้ชีวิตให้เป็นของตัวเองเต็มที่เลยนะคะ จะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปอาบแดดก็ได้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองในบั้นปลายของชีวิตแล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือวิธีคิดนะคะในการใช้ชีวิตแต่ละช่วงวัยของ Jack Ma ที่นำมาฝากกัน ใครอยู่ในวัยไหนนะคะ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูค่ะ เชื่อว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยละค่ะ